เข้าสู่ช่อง TNW Ranger และอยู่กับผมนนท์ ในเกม Line Rangers กันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับล่าสุดของผมนะ ก็ทำการรวบรวมตั๋วนะครับ ได้เท่ามากที่สุดเท่าที่จะหาได้นะ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่บนแล้วกัน อ่ะ ก็นะครับเกมนะครับแจก ยี่สิบ ใบนะครับนี่แล้วก็ สาม ใบจาก Event State Wing นะ ก็ได้ของมาแต่ยังไม่รับนะครับ ก็ สิบห้า ใบนะครับ เอ่อคัมภีร์โบราณนะครับ สี่ร้อย กว่าใบ ตั๋วสองใบ หนึ่งใบ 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 เพชรก็ยังไม่ได้รับนะครับ ยังอยู่ในคลังอยู่ ผ่านมาหกวันละ แล้วก็ตั๋วนะครับ นี่นะ ห้าตั๋ว หนึ่งตั๋ว หนึ่งตั๋วนะครับ ก็รวมแล้วเก็บล่าสุดมาทั้งหมด สิบสี่ วันนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ตั๋วที่มีอยู่ในนี้นะครับ มีอยู่หกใบนะ กาชา เราจะทำการรวมตั๋วกันนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่ใบแล้วครับ แล้วก็จะรับจากส่วนอื่นอีก แล้วเราจะมาดูกันครับว่าผมมีทั้งหมดกี่ใบนะ ก็รับจาก ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ กล่องของขวัญนะ กดรับนะครับ เราจะรับแค่ตั๋วนะ ส่วนอย่างอื่นผมยังไม่รับนะครับ พวกเพชร เพราะว่าถ้าอยู่ในคลังแล้วมันจะ อยากกดใช้นะ ก็เลย <laughs> ยังไม่อยากเอาไว้ในคลังนะ ส่วนมากก็ไว้ในนี้แหละครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ในนี้ไว้ได้แค่ สามสิบ วันนะ ถ้ามากกว่านั้นก็จะหายนะครับ สำหรับไอเทมนะครับ ก็ควรระวังกันด้วย อันนี้ก็มีพวกคัมภีร์กับเพชร แล้วก็ขนนกนะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นส่วนของ อ่ะ นี่ก่อนแล้วกัน ก็มามีกิ่ง เอ่อ กึ่งสำเร็จรูปนะครับ สี่ใบนะครับ ผสมหกอัน แล้วก็ผสม สิบห้า อันนะครับ ได้ตัวหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็ยังไม่ครบนะครับ อ่า แล้วก็ เออ ใช่ พาร์ทนะครับ พาร์ทนะครับ อีกห้าใบ แล้วก็น่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า นี่ไง อีกห้าใบ อ่า ส่วนเลเวลก็ max แล้วนะครับ ก็มีนี่นะ หินปลุกพลัง เอ่อ จะแค่เช็คหินปลุกพลังอะไร รับก็รับมานะครับ อ่า แล้วก็ยังมีซ่อนอีกอีกนะครับ ก็มาจากพิกเซลครับผม ก็ได้ไปอีกห้าใบนะ โอเค เข้าตัวเลยนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะ ใช่ครับ หมดแล้ว ก็ต้องรออีเวนต์อีกนิดนึง ก็คือภายในภารกิจก็จะให้อีกนะครับ อ่า ก็ตามที่คาดครับผม รวมๆแล้วเกือบร้อยใบนะ ก็ยัง ทางเกมก็จะแจกเพิ่มอีกนะครับ นี่ยังไม่รวมเปอร์เซ็นต์ที่จะได้จากการสุ่มกล่องทองด้วยนะ กล่องทองก็จะได้เพิ่มอีกนะครับ ถ้าคุณดวงดีนะ นี่ ซึ่งส่วนมากเดือนหนึ่งควรจะได้ตั๋วจากกล่องนี้ประมาณ หกใบนะ ก็คือรอบหนึ่งมันจะได้สองใบสามใบนะครับ สูงสุดก็คือหกใบควรได้ต่อเดือนนะครับ ก็คือเปิดให้ได้ตั๋วสองกล่องขึ้นไปนะ จะดีที่สุด อ่ะ กลับประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็ เราจะมาทดสอบใน พี วี พี กันนะครับ ก็ทำการปรับเปลี่ยนนะ เอ่อ ลองเอาเกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะครับ ใส่ให้กับ ตัวอย่างบราวนักมายากลนะ ส่วนตัวบราว เอ่อ ตัวอย่างบราวนักมายากล ไม่ใช่บราวนักมายากล ตัวแล้วก็ตัวอย่าง ตัวไว้นะครับ อ่า ไว้ธาตุมืด เก้าดาว นี่นะครับ ไว้ก็ใส่เกียร์เป็นประมาณนี้นะ ก็ใส่กระทานะครับ เกียรติยศนะ แทนนะครับ ก็เลยไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็จะไปลุ้นที่บราวนักมายากลเป็นหลักนะ เจอโปรนะครับ ก็ ขอสู้เพื่อเก็บลีกเลยแล้วกัน ครับ การโปรก็ไม่ค่อยดีนะ <laughs> อย่าโปรเลยนะครับเกมนี้ เล่นยาวๆ ถ้าโปรไปมันก็ไม่สนุกอะไรนะครับ เกม Ranger เหมือนเกมสะสมครับผม สะสมตัวละครที่ชอบนะ แล้วก็เศร้ากับการสุ่มนะครับ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะ อ่า ยินดีนะครับ มีไว้ชินจังนะครับ เริ่มแม็ก อ่ะ ลองสู้ดูนะครับ ดูว่าทีมปัจจุบันเราไหวหรือเปล่า อ่ะ ลองดูนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด โอเคนะครับ ไหวไหม อืม น่าจะไหวอยู่นะครับ ก็บอลนักคนโจมตีโดนแน่นอนนะ ซ้ำคูลดาวแค่สามวินาทีเท่านั้นนะครับ อ่า ดูดิ ไหวไหม ไหวถือว่าแม่นอยู่นะครับ หลังแบบเป็นเก้าดาวดูแม่นนะครับ ต่อให้ไม่ใส่เกียร์โดนแน่นอนก็ถือว่าแม่นนะ แต่ข้อเสียคือตายง่ายนะครับ แต่ก็เราใช้ การลดคูลดาวน์มาเป็นหลักนะ ก็เลยอัญเชิญได้ไวนะครับ ก็ชนะไปนะสัปดาห์แรก อ่า ประมาณนี้ อ่ะ สู้ต่อนะครับ อืม ทีมนะครับ ต้องคัดนิดหนึ่งนะครับ ใกล้วันจบลีกแล้วอีกสามวันนะครับ เอ่อ ทีมนี้พอสู้ได้นะ แต่ก็ดูจากการหลายๆอย่างมาแล้วครับ ก็คือ เอ่อ ไมกี้เก้าดาวนะครับ ดูโหดมากเลย สับหลายช่องที่ทำการรีวิวมาแล้วนะ ส่วนช่องผมก็ยังไม่ทำเป็นเก้าดาวนะครับ ก็ คิดอยู่ว่าจะทำดีไหม รวมจากหลายๆอย่างแล้วนะครับ ขอใช้เทมแล้วกันนะครับ อืม โอ้ยโอ้ยบอทโหดนะครับ อ่ากระเด็นไปนะ กระเด็นนี่มาจากเรานักมายากลกับ ตัวอย่างเลมนะครับ อ่ะโอเค โอ้คนนี้เติมพาร์ทด้วยนะ เป็นป้อมไมกี้นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าป้อมมันสวยอยู่นะ แต่ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเท่าไหร่นะครับ อ่าก็ชนะไปนะครับ ขอดูลีกตำนานหน่อยแล้วกันนะว่า เกียร์ที่ได้มาจาก stage วิ่งนั้นเป็นยังไงนะครับ อ่า top หนึ่งนะตอนนี้นะ อ่าไม่มีเกียร์ไอ้นั่นนะครับเกียร์ใหม่เกียร์ปืนลูกโป่งถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ อืม ทีมนี้ไม่ได้ใช้ไว้ป้องกันนะครับ แต่ดูอันดับสองแล้วกันน่าจะมีปืน มีไหม ไม่มีปืน อ่า อ่าอันดับสามครับผม มีปืนไหม ไม่มีปืน อ่าโอเคไม่มีปืนก็ไม่มีปืนนะครับหาได้แค่นี้ โอ้ถ้าเขาทำเป็นแบบเก้าดาวหลายคนเลยเว้ย โอ้ได้ตาน้ำแข็ง คนนี้ล่ะ คนนี้ไม่ได้ใช้ในทีมป้องกันนะครับ โอ้ เฮ้ยธงไมกี้นะใส่เฮมิเลียนะแวบๆ โอ้ทีมตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมเรนเจอร์ธรรมดาก็สามารถใส่เป็นทีม ลีกตำนานได้นะครับ อันดับสี่ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ไม่มีปืนฟองสบู่นะ แต่ก็ใช้ไมกี้เก้าดาวเป็นต้านหิมะนะครับ อืม อ่ะมาครับผม ในคลิปนี้นะ เอ่อ ดูก่อน ห้าลูกแก้ว อ่าพอไหว พอไหวพอไหวห้าลูกนะครับ ขาดลูกหนึ่งเดี๋ยวไปเอาใน เดือนหน้าก็ได้นะ น่าจะน่าจะทันอยู่ อ่ะมาครับผมเราจะมาลุ้นกันนะครับก็เราจะทำไมกี้เป็นร่างเก้าดาวนะครับ ดีไหม ดีแหละมา เอากดผิดนะครับขออภัย มาไมกี้คุง จัดมา แจมแจม ธัมโมนะโคสังโคนะครับ จัดไป สิบห้าล้านนะครับลงกับไมกี้ไปเพื่อเป็นร่างเก้าดาวได้อะไร เฮ้ย สวย สวยสุดๆได้ฟื้นพลังโว้ย เยี่ยม เยี่ยมเลย ได้สิ่งที่ต้องการนะครับ ยอดเยี่ยมครับผมได้ฟื้นพลังนะโอ้ยดีใจ ท่านแรกเราก็จะทำการ อัพไมกี้แล้วกันนะครับ ของกาดามีตัวหนึ่งนะซึ่งเราจะไม่ใช้เพราะว่า เปลือง <laughs> ง่ายๆคือเปลืองนะครับ เอ่อไทจูไม่ใช้นะเอาไทจูมากินไมกี้ไปเลยแล้วกันนะ เอาไว้นะครับ ก็น่าจะได้แค่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะ เพราะว่าถ้าทำหนึ่งร้อยหกสิบมันน่าจะใช้ อี เอ็กซ์ พี เยอะไปนะ ไอ้ตัวนี้ไม่ใช้นะครับ ไปเก็บไว้สะสมนะครับ อ่า ยัดไปนะครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับ อ่า ยัดไทจูไปต่อนะครับ ไทจูร่างอัลต้าเก็บไว้แล้วกัน ไทจูถ้าใครไม่มี พี ร้อยแนะนำให้ทำนะ เพราะว่าตัวละครมันดีนะ ตัวละครมันมีสตันนะ แล้วก็พื้นฐานแล้วเป็นตัวแทงที่ดีนะ อ่า แนะนำนะครับว่าให้ทำ แต่ผมมี พี ร้อยอยู่แล้วไง ผมก็เลยอยากเอามาย่อยแล้วก็ทำเป็นอันนี้มากกว่า ถ้าทำผมก็ ทำด้วยกบแดงนะครับ เพราะว่ากบแดงมันมีในคลังค่อนข้างที่จะเยอะ อืม เฮ้ย ผิดตัวผิดตัว อ่ะ นี่นะครับ เอาแค่เวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วกันนะครับ สำหรับไมกี้นะ ไทจูยังมีอยู่นะ ยัดให้หมด อ่ะ คูลดาวน์นะครับ ก็ลดสูงสุดได้เท่านี้นะ ก็มีไทจูนะครับ เนี่ย แม็กสามสี่ตัวนะครับ ซึ่งเราก็ทำสะสมเก็บเอาไว้นะ ไว้ทำทีม พี ร้อยนะ อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะครับ เราจะใช้แค่เวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วกัน เพราะว่า ตัวละครในคลังลดลงไปเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าใช้แบบอัพ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากเลย มา เราจะไปทดสอบไมกี้นะครับ ในร่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะว่าไม่สามารถทำเป็นแม็กได้นะครับ อ่า โอ้ไมกี้เขาแม็กว่ะ ขอรีหนีนะครับ โอ้ อ่ะ ลองดูครับผม เชื่อมั่นในไมกี้เก้าดาวนะ มา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด และใช้อยู่ที่ห้าร้อยนะ เป็นหลังเป็นร่างเก้าดาวนะ โอ้โห ไหวไหม อือหือหือ ทำไมมันดูสู้ง่ายขึ้นวะ <laughs> เอาทำให้เก้าดาวด้วย หนังซ้ำได้ฟื้นพลังด้วยนะ ทำให้ไมกี้ตายยากขึ้นนะครับ ซึ่งไมกี้ได้ฟื้นพลังมาคือดีที่สุดนะครับ เพราะว่า มันโดนระยะโจมตีค่อนข้างจะบ่อยนะ อ่า ก็ทำให้ไมกี้ยืนรอดได้นานขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ อ่า ยอดเยี่ยมครับผมสำหรับเดือนนี้นะ ซึ่งเดือนนี้นะครับ อย่างที่คำนวณไว้แล้วนะครับ ก็จะได้ ร้อยตั๋วขึ้นไปนะ ถ้าเก็บดีๆนะครับ ก็ ลุ้นในเดือนหน้าก็ได้นะครับ ก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ได้ไมกี้ต้นเดือนนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับ ก็ถ้าอยากได้ต่อก็แนะนำให้ตามหานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ นะครับ เกมแจกอยู่ที่ แปดสิบ ใบนะครับ โดยรวม ก็ลุ้นกันได้ต่อนะครับ ส่วนผมก็ได้ตามที่ต้องการหมดแล้วนะสัปดาห์นี้ใช้ไปทั้งหมด เก้าร้อย เพชรกับอีกประมาณ ห้าสิบ ตัวนะครับ ซึ่งเราได้ทุนคืนมาแล้วครับ ซึ่งเพชรเราจะได้เดือนนี้ก็คือเท่าทุนเดิมนะครับ ส่วนตัวก็จะ กลับมาเพิ่มอีกเท่าหนึ่งครับ ในเดือนนี้เราใช้ไป ห้าสิบ ตัว ซึ่งสิ้นเดือนเราน่าจะมีถึง ร้อย ตัวนะครับ ก็เพิ่มมาเป็น สอง เท่าเพื่อลุ้นตัวละครในเดือนหน้านะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่ม บายครับผม
Bring back the summer.